เอาละครับทุกคนในเมื่อ 2 ตัวละครทั้ง MUI Goku และ Blue Evolution Vegeta เนี่ยออกมาได้ราวๆเกือบอาทิตย์แล้วนะครับในจุดเนี้ยหลายๆคนน่าจะสงสัยเรื่องวิธีการจัดทีมรวมถึงการเลือก Equipment ให้กับตัวละครนี้นะครับดังนั้นวันนี้ผมจะมาแนะนำทั้งการจัดทีมทั้งฝั่ง MUI Goku และก็ฝั่ง Blue Evo Vegeta เลยรวมไปถึงเรื่อง Equipment ต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะเคลียร์เรื่องการจัดทีมตัวละครก่อนส่วนเรื่อง Equipment เนี่ยจะอยู่ใน part หลังนะครับไปเริ่มที่ฝั่งโกคูกันเลยแน่นอนว่าก่อนที่เราจะไปจัดทีมตัวละครเนี่ยเราต้องเข้าใจเรื่อง2เรื่องเกี่ยวกับตัวละครนั้นๆก่อนอย่างแรกที่สุดคือเราต้องดูว่าตัวละครนั้นเป็นตัวละครประเภทอะไรโดย UI Sai Goku เนี่ยเป็นตัวละครชนิด Melee Type นะครับหรือตัวระยะประชิดซึ่งตัวระยะประชิดเนี่ยเอาง่ายๆ Damage Strike จะแรงกว่าหรือ Damage การ์ดแดงจะแรงกว่าซึ่งเวลาเราจัดทีมเนี่ยเราจำเป็นจะต้องเน้นไปในจุดนี้เพื่อให้ Strike Attack เราเนี่ยมันสูงที่สุดเท่าที่ทำได้โดยเฉพาะ UI Goku เนี่ยเป็นตัวละครที่ stat ไปทางการ์ดแดงสูงมากๆนะครับต่างจากการ์ดเหลืองอย่างเห็นได้ชัดเลยดังนั้นเราต้องดันฝั่งนี้ไปให้สุดนะครับซึ่งพอเรารู้ในจุดนี้แล้ววิธีการจัดทีมก็จะเข้าใจได้ง่ายขึ้นมากๆนะครับ เราก็ไปดูอย่างที่2ว่าตัวละครนี้มี C ability ตรงทีมอะไรบ้างนะครับโดยโกคูเนี่ยจะตรงอยู่3ทีมหลักๆคือ ULEP ทรง Family แล้วก็ God Ki นะฮะดังนั้นนั่นก็คือ3ทีมหลักที่เขาจะเล่นได้แต่แน่นอนว่าไม่ใช่ทั้งหมดนะครับในกรณีที่เราเอาไปเล่น Leader Slot มันก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมอันนั้นก็คือไปได้ทุกทีมอยู่แล้วนะครับแต่ในวันนี้นะครับผมจะมาจัดให้ทั้ง3ทีมเนี่ยแหละก่อนอื่นเราไปเริ่มดูที่ Universe Left กันก่อนโอเคเมื่อเรารู้แล้วว่าโกคูเนี่ยเป็นตัวระยะประชิดนะครับดังนั้นเนี่ยการที่จะเลือกเพื่อนร่วมทีมให้นะครับใน ULEP เนี่ยก็ต้องเป็นตัวละครที่มัน CBT มันตรงกับโกคูหรือเพิ่ม Damage Strike Attack นั่นเองนะครับโดยผม list มาให้เรียบร้อยแล้ว1เลยก็คือตัวละครใหม่ล่าสุดนะครับตัว Sparking ข้างตู้ของเขาเองเลยก็คือคอลิฟากับเคลเนี่ยก็คือเป็นตัวละครที่เอาไปใช้ได้แน่นอนนะครับเป็นตัวระยะประชิดที่เอาจริงๆนะผมรู้สึกเอ็นเอียงไปทางคู่นี้มากกว่าแคปเบะรู้สึกว่าคู่นี้ทำประโยชน์ได้มากกว่ามี disrupt ที่ดีด้วยนะครับตัวนี้เอาไปใช้คู่กับโกคูได้เลยนะครับเพราะ CBT เขาเพิ่ม Strike Attack ด้วยมีการฮิวเลือดด้วยการ์ดเขียวเนี่ยคือเลือดต่ำกว่า 50% แล้วจั่วการ์ดเขียวเพียบเลยนะครับก็เป็นตัวละครที่เก่งมากๆโดยไม่ต้องสืบเลยนะครับเอาไปใช้ด้วยกันได้แน่นอนสีก็ดีมากๆนะครับเป็นเขียวกับเหลืองนะฮะเป็นสีที่ชนะทางตัวทั้งเบจิต้าทั้งโกคูเลยนะครับดังนั้นตัวนี้เอาไปเล่นคู่กันเนี่ยค่อนข้าง perfect เลยสำหรับ ULEP ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างโกคูฟิสเซอร์นะครับที่ได้ Equipment เฉพาะตัวไปเดี๋ยวนะโกคูฟิสเซอร์ อยู่นี่นะครับต้องย้ำเตือนนิดนึงนะครับทุกคนถ้าจะเอาไปใช้เนี่ยอย่าลืมเอา Equipment นี้ไปด้วยนะครับที่เป็นรูปโกคูกับฟรีเซอร์เนี่ยอันเนี้ยนะครับต้องใส่เท่านั้นนะครับอันนี้ก็เป็นตัวละครหนึ่งที่จริงๆออกมาตั้งแต่ช่วง4ปีทุกคนถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ใช้ง่ายขนาดนั้นเพราะเรื่องการ cover change เนี่ยจะอยู่ที่การสลับตัวไปฟรีเซอร์แต่ก็ยังเป็นตัวละครที่ดีมากๆสามารถกัน Rising Rush ให้เพื่อนได้ด้วยนะครับก็ถ้าใช้ถูกวิธีเนี่ยก็เป็นตัวละครที่ ดีพอสมควรเลยไปเป็นเพื่อนร่วมทีมนะครับแล้วก็จะมี Free to Play จีเลนที่เพิ่งออกมาทุกคนตัวนี้ก็ไม่มีตัวเรื่องจริงก็ใช้ได้เพราะว่า CBT เขาเป็นตัวระยะประชิดเหมือนกันนะครับต่อมาก็จะเป็น Left UI ตัวนี้อ่ะต้องย้ำนิดนึงนะครับตัวนี้โกคูสีเขียวเนาะผมเรียกสั้นๆว่า Left UI แล้วกันจะต้องรอเซนไคก่อนทุกคนแต่พอมันได้เซนไคแล้วเนี่ยเอามาเล่นได้นะครับส่วนสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของ Blue Evo Vegeta ตัวเนี้ยถึงแม้ว่า CBT ของ Blue Evo เนี่ยจะตรงไปทางระยะไกลหรือตรง Blast Attack เนี่ยแต่ถามว่าเล่นด้วยกันได้ไหมได้ซึ่ง เอาง่ายๆต้องพูดอย่างนี้นะครับทั้งโกคูทั้งเบจิต้าเนี่ยคือเล่นคู่ด้วยกันได้ตลอดแหละนะครับแต่ว่าแค่มันไม่ตรงกัน มากพอ แต่ว่าแค่ว่ามัน CBT มันไม่ได้ตรงกันแค่นั้นเพราะว่า เบจิต้าเป็นตัวระยะไกลโกคูเป็นระยะประชิดแค่นั้นนะครับก็คือจำไว้ว่า2ตัวนี้เล่นด้วยกันได้ตลอดแหละนะครับต่อไปเนี่ย ULEP จบแล้วนะครับแล้วทรง Family เล่นทีมอะไรได้บ้างนะครับแน่นอนว่าทรง Family เนี่ยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่อาจจะไม่รู้เนี่ยคือนี่คือ tag ที่ เรียกได้ว่าเป็น tag ที่โกงที่สุดในเกมนั่นแหละนะ <laughs> ก็ tag พระเอกนะครับโดยแน่นอนว่า tag เนี้ย มีหลายตัวละครที่ใช้ได้มากนะครับผมจะไปเร็วๆแล้วกัน UL Ultra Beast Gohan เนี่ยแน่นอนทุกคนเป็นตัวละครคู่หูที่เรียกได้ว่าดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับรวมไปถึง Ultra Super Saiyan 2 Gohan เนี่ยอาจจะไม่ตรงมากแต่ก็ยังแสบทั้งสีทั้งอะไรต่อมีอะไรเนี่ยก็ยังเป็นตัวละครที่โกงมากๆอยู่ดีโกคูเด็กตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่ใช้ได้เลยมี Indestructible นะครับแล้วก็ตรงมากๆนะครับเรื่องของ CBT ต่างๆนะครับซุปเปอร์ไซย่า4โกคูเนี่ยอาจจะสีซ้ำไปนิดนึงนะแล้วก็เวลาที่เขาไม่ได้อยู่ทีมไดมาเนี่ยจะไม่มี Indestructible นะครับก็ แต่ไม่มีเลยก็ใช้ได้นะครับ IT โกคูก็เป็น option หนึ่งที่ดีมากๆนะครับ คือ CBT เนี่ยไม่ตรงนะครับเพราะว่าเขาไปเพิ่มน่าจะเพิ่มระยะไกลถ้าผมจำไม่ผิดเนาะเพิ่ม damage blast แต่ว่ามีประโยชน์เรื่องของการผลิตการ์ดเขียวนะครับซึ่งการ์ดเขียวเนี่ยค่อนข้างดีกับ Ultra Instinct โกคูอยู่นะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็น Super Saiyan 2 3โกคูตัวนี้ดีมากๆนะครับเป็นเจ้าพ่อ combo แล้วก็สีก็ดีมากสีเขียวนะครับโกคูมินิตัวนี้ใช้ได้เหมือนกัน จะเห็นว่า <laughs> คือแบบหลายตัวมากนะฮะทุกคนคือจุดนี้ Ultimate โกฮังก็ใช้ได้นะครับเป็นตัวละครที่ยังดีมากๆอยู่ในจุดนี้ Super Saiyan God โกคูนี่เรียกได้ว่าเป็น โอ้โหเป็นตัวได meta จ๋าๆเลยจุดนี้นะครับเรียกได้ว่าเอาไปเนี่ยคือ perfect สุดๆจะมีใครอีกอะน่าจะประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับทรง Family จะเห็นว่า <laughs> คือมีตัวละครที่ใช้ได้เยอะมากๆและนี่ก็คือเรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นมากๆของเวลาตัวละครโกคูมาอย่างเวลาตัวละครโกคูกับเบจิต้ามาคู่กันเนี่ยโกคูจะภาษีดีกว่าตลอดนะครับทุกคนเพราะว่าตัวละครฝั่งโกคูเนี่ยมันจะเยอะมากๆนะฮะโอเคไปต่อที่ทีมสุดท้ายนะครับของโกคูเนาะก็จะเป็น ก็อตคิก็อตคิเนี่ยก็จะเป็นทีมที่เรียกได้ว่าฝั่งโกคูมีภาษีดีกว่าฝั่งเบจิต้าอีกแล้วนะครับเพราะว่าแน่นอนมีตัวละครอย่างก็อตโกคูนะครับก็อตโกคูเนี่ยเป็นตัวประชิดนะทุกคนนะCBT ก็เพิ่ม Strike Attack แล้วก็มีอัลต้าโรเซ่โกคูแบ็กนะครับโรเซ่เนี่ยจะ ค่อนข้างมีประโยชน์ที่จุด7ดาวขึ้นไปเท่านั้นนะทุกคนนะต่ำกว่านั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นความเก่งของเขาเท่าที่ควร ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นผู้เล่นใหม่หรืออะไรเนี่ยนะทุกคนถ้ามีไม่ถึง7ดาวหรืออะไรเนี่ยผมว่าเลือกเป็น option อื่นก็น่าจะดีกว่านะครับแน่นอนว่า Transforming Vegito หรือ Vegito ที่แปลงร่างเป็น Vegito Blue เนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่เรียกได้ว่าในจุดนี้เขากลับมา peak อีกแล้วนะครับเพราะว่าสามารถใช้รับมือ MUI Goku ได้ด้วยนะครับเวลาที่เขามีเรื่องของทะลุทุกอย่างเนี่ยหลบไม่ได้นะทุกคนนะยิงการ์ดอะไรไปก็โดนหมดก็อันนี้ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างใช้แก้ทาง MUI ได้ดีมากเลยนะครับไคโอชินเนี่ยอาจจะสีแย่ไปนิดนึงมันเป็นติดสีแดงเนี่ยเป็นตัว support ที่ดีมากๆนะครับโกคูแบ็กโลเซ่ตัวสีเหลืองตัวนี้ก็เป็น option หนึ่งในการเอาไปแทงแต่ก็แทงไม่ได้ดีขนาดนั้นนะฮะมีประโยชน์ในแบบของเขาแหละนะทุกคนไม่ได้ถึงขั้นแย่เลยนะครับแล้วก็จะมีบูโบสนะครับคู่ Super Saiyan Blue โกคูเบจิต้านี่ตรงนี้นะครับคู่นี้ก็ใช้ได้ทุกคนแต่เอาจริง option เนี้ย คือมันเป็น option ทางเลือกนะสำหรับใครที่ไม่มีจริงนะครับแต่ย้ำนิดนึงเซนไคเท่านั้นนะทุกคนนะ7ดาวขึ้นไปนะครับสำหรับคู่นี้เนาะแล้วก็ ฟิวชั่นสมาสึก็เป็นสีเนี่ยไม่ค่อยดีมากแต่แน่นอนว่าเขาก็ไม่ใช่ตัวละครที่เก่านะครับเป็นตัวละครที่ตัวละครปีนี้อ่ะทุกคนมันก็ยังพอใช้ได้แหละนะครับถ้าเจอ MUI ก็อาจจะลำบากนิดนึงแต่ว่าโดยรวมถ้าไม่ติดว่าเจอ MUI แต่ก็คงเจอทุกตาไหม น่าจะเจอทุกตาแหละนะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่เอาไปได้เป็นทางเลือกนะไม่มีจริงๆนะทุกคนนะแล้วก็โอเคฝั่งโกคูน่าจะประมาณนี้นะครับทุกคนครบไปละ3ทีม God Ki ซง Family แล้วก็ ULEP นะครับได้เวลาไปดูทีมของฝั่งเบจิต้ากันบ้างแล้วก็ได้เวลามาดูฝั่งเบจิต้ากันบ้างนะครับเบจิต้าเนี่ยจะต่างจากโกคูอย่างเห็นได้ชัดคือเบจิต้าเป็นตัวระยะไกลนะครับเป็น range type นะครับแต่ต้องบอกเลยว่าแน่นอนว่าการที่เกิดมาเป็นเบจิต้าเนี่ยทุกคนค่อนข้างการจัดทีมเนี่ยยากกว่าฝั่งโกคูอย่างเห็นได้ชัดอยู่แล้วนั่นแหละตัวละครเบจิต้าเก่งๆหรือเบจิต้า clan เก่งๆเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะเท่าที่ควรแล้วข้อเสียหลักๆเนี่ยการที่ออกเบจิต้ามาเป็นตัวระยะไกลเนี่ยถือว่าเป็นการค่อนข้างที่จะแกล้งเบจิต้าพอสมควรนะครับทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยคือเบจิต้าเนี่ยตัวละครเผ่าเขาอะเบจิต้า clan tag เขาอะตัวเก่งๆส่วนใหญ่มันไปติดฝั่งระยะประชิดนะฮะเป็นตัว strike ซะส่วนใหญ่ก็เลยอาจจะทำให้การจัดทีมของบ้านเขาเนี่ยค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับอย่างที่2เนี่ย CBT เขาเนี่ยต่างจากโกคูแค่นิดเดียวก็คือฝั่งโกคูเนี่ยจะเป็นบ้านเขาฝั่งเบจิต้าก็จะเป็นบ้านตัวเองแค่นั้นแหละนะครับ Universe Left กับ God Key เนี่ยมีเหมือนกันทั้งคู่ไปดูที่ทีม ULEP กันก่อนเลยนะครับโดยแน่นอนว่า Universe Left ของฝั่งเบจิต้าที่ตรงจริงๆเลยเนี่ย จำกัดมากๆในจุดนี้นะครับหนึ่งเลยก็คือตัวข้างตู้นะครับก็คือแคปเบะแคปเบะเนี่ยจะเป็นตัวละคร Sparking ที่ออกไปในเชิงตัว sup แต่สิ่งหนึ่งที่ผมไม่ชอบเกี่ยวกับแคปเบะเลยก็คือเป็นตัวสีแดงสีแดงเนี่ยโดนโห MUI เรารู้ความโหดของมันอยู่แล้วนะครับ damage มันเยอะมากๆ อาจจะโดนการ์ดฟ้าใบเดียวตายเลยก็ได้นะครับ ถึงแม้ว่าแคปเบจเนี่ยจะมี skill support ที่เรียกได้ว่าเก่งมากๆนะครับ เนื่องจากว่ามีการ cancel buff ให้เพื่อนถึง 2 ครั้งเนี่ย เวลาที่ศัตรูใช้ ulti หรือ Rising Rush เนี่ย ก็คือช่วย save เพื่อนอย่าง MUI หรือว่า Blue Evo ได้อย่างดีเลยนะครับ รวมไปถึงการเก็บ stack damage ของเขาเนี่ย ตามจำนวนที่ใช้การ์ดนะครับทุกคนคือสูงสุดเนี่ย 60% damage เต็มๆนะฮะ ตัวเองใช้เนี่ย 6 ครั้งได้ให้เพื่อน 30%เพื่อนใช้เนี่ย 6 ครั้งได้อีก 30%อันนี้คือ 60% damage รวมกันเนี่ย cancel ไม่ได้ด้วยก็คือ damage ถาวรเลย จุดนี้คือจุดแข็งของเขาเลยนะครับ ซึ่ง วิธีการเล่นแคปเบดเนี่ยมันอาจจะต้องเอาไปซ่อนนิดนึงทุกคนเพราะว่าเอาออกมาบ่อยก็อันตรายนะครับ เพราะเป็นตัวที่ เรื่องการตั้งรับเนี่ยห่วยมากๆนะครับ แต่นี่ก็คือเพื่อนร่วมทีมที่ดีมากๆกับเบจิต้าเลยอยู่ตู้เดียวกันนะครับ เปิดได้คู่กันก็เอาไปเล่นคู่กันได้ ต่อมาก็จะเป็นตัวละครอย่าง MVP หมายเลข 17 นี่คือตัวละครที่เก่งมากๆนะครับคือเป็นตัวคุม ULEP อะเอาง่ายๆ จุดที่เขาออกมาคือเป็นตัว support ได้ทุกทีมเลย นี่คือตัวละครที่ออกแบบมาได้เวอร์มากๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมไม่ลงรายละเอียดอะไรเยอะแล้วกันนะฮะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องทำนะครับสำหรับตัวละครนี้คือเอา Equipment เฉพาะตัวเขาไปด้วยนะครับสำคัญมากๆเนาะก็ได้ Equipment เฉพาะตัวไปแล้วก็คือเก่งมากๆ ตัวนี้ก็คือเป็น CBT ตรงกับ Blast Attack ด้วยเล่นกับ Vegeta เนี่ยคือ Perfect สุดๆนะครับ โอเค ก็ในฝั่งของ เบจิต้าเนี่ย ULEP เนี่ยจะมีอยู่แค่ 2-3 ตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือรอเซนไคก็คือ Rep UI นะครับ ตัวนี้ รอเซนไคเท่านั้นนะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยคือแค่ฝั่ง Universe Rep ก็ เห็นชัดๆแล้วนะครับว่าตัวละครที่เอาไปใช้ได้ด้วยเนี่ยเทียบกับฝั่งโกคูก็คือน้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยอาจจะแถมให้อีกตัวก็คือ Golden Frieza แล้วกันนะทุกคนนะ Golden Frieza ตัว Free to Play เนาะก็เปรียบได้กับจีเลนของฝั่งโกคู Golden Frieza ก็เอาไปเล่นฝั่งเบจิต้าได้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเลือก Free to Play ไปนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นทีมเบจิต้า Clan แล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะฮะทุกคนมันคือ tag ที่ตัวละครเก่งๆส่วนใหญ่เนี่ย จะเป็นตัวระยะประชิดนะฮะแล้วมันก็จะติด Strike Attack เยอะกว่า ซึ่งพอจะเอามาจัดทีมกับเบบูอีโวเนี่ยที่เป็นตัวระยะไกลซะงั้นเนี่ยมันก็เลยค่อนข้างที่จะยากมากๆนะครับทุกคน แต่เราไปดูตัวที่มันตรงกันแบบ perfect ก่อนนะครับ จะมีทั้งหมด 2 ตัวถ้วนนะครับ <laughs> ก็คือ 1 เลยก็คือซุปเปอร์ไซย่าโกฮังกับทรังส์นะครับ ก็คู่นี้ยังเป็นตัวละครที่เก่งทะลุมิติเหมือนเดิมนะฮะ ตัวละครที่ออกแบบมาได้เวอร์มากๆ ก็ตัวนี้คือตรงแบบ perfect เลยนะครับ ทุกคนเอาไปใช้คู่กันนี่คือแบบสุดจริงๆนะครับ ส่วนตัวที่2เนี่ยอาจจะเก่าไปบ้างแล้วนะครับ แต่ก็ยังพอจะทำประโยชน์อะไรได้บ้างเนื่องจากมี 2 ชีวิต นั่นก็คือนัปปะเบจิต้ามีแค่ 2 ตัวนี้เท่านั้นของเบจิต้า clan ที่ตรงเรื่องของเป็นตัวระยะไกลเนาะเป็น CBT ตรงในการเพิ่มของ Blast Attack ส่วนต่อมาเนี่ยไม่ตรงแล้วนะทุกคนหลังจากนี้นะครับหนึ่งเลยคือ UMV นะครับ Ultra Majin Vegeta จะบอกว่าตัวนี้คือภาษีขึ้นแบบสูงมากๆนะครับใน meta นี้เป็นตัวละครที่เก่งคือเอาจริงๆก็ไม่เคยไม่เก่งหรอกนะไม่เคยไม่โกงต้องพูดอย่างนี้นะครับจากจุดนี้คือกราฟขึ้นอีกแล้ว แต่ว่าถามว่าเอาไปเล่นได้ไหมเนี่ยได้แน่นอน เพราะว่าการที่เป็นตัว Ultra เนี่ยเราเอาไว้ leader อยู่แล้ว leader เนี่ยมันก็แจก buff ให้เพื่อนได้อยู่แล้วนะครับก็ค่อนข้างจะเป็นตัวที่ perfect มากๆนะครับสำหรับทีมเบจิต้าเอาไปใช้เนี่ยได้ประโยชน์แน่นอนนะครับมีการ์ดเขียว OE ด้วยมีล็อกศัตรูไม่ให้เปลี่ยนตัวตอน ulti เนี่ยคือเผลอๆเก็บพวกMUI พวก Blue Evo อีกฝั่งได้เลย โดยเฉพาะ Blue Evo เนี่ยโดนหนักแน่นอนนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นตัวอย่าง Super Saiyan 3 Vegeta ไดมะนะครับตัวนี้ก็ CBT การ์ดแดงเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็เป็นตัวที่เก่งมากๆ ผมว่าเป็นตัวต้นแบบของ Blue Evo เลย เล่นเหมือนกันเลยนะฮะเข้ามาใช้กราฟไปประมาณนั้นเลยนะครับซูเปอร์ทังก็เหมือนกัน CBT เป็นการ์ดแดงนะครับแต่ก็เป็นตัวที่เอาไว้ตัด combo ศัตรูได้ดีมากๆนะครับรวมไปถึงทรังส์ดาบใหญ่นะครับตัวนี้ เซนไคแล้วเนี่ยได้ Equipment เฉพาะตัวแล้วเนี่ย คือดีมากๆนะฮะแต่ CBT ก็เป็นการ์ดแดงอีกนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยตัว free to play ก็คือเบจิต้าสีแดงตัวนี้นะครับ CBT ก็เป็นการ์ดแดงอีกนะครับจะเห็นได้ว่า option ฝั่งเนี้ยนะครับเบจิต้า clan เนี่ยค่อนข้างน่าเศร้าพอสมควรนะครับเพราะว่าคือถ้าออกบูอีโวมาเป็นตัว ระยะประชิดเนี่ยจะ perfect มากๆนะครับทุกคนแต่ว่าถามว่าโอเคเราปั้นฝั่งเบจิต้าไป strike ได้ไหมเนี่ยมันก็พอได้แหละทุกคนมันอาจจะฝืนนิดหน่อยมันอาจจะไม่สุดนะครับแต่ก็ได้แหละนะเพราะว่าตัวเลือกมันน้อยนะครับดังนั้นเนี่ยผมมองว่าถ้าเป็นเบจิต้าเนี่ยเล่น tag บ้านตัวเองเนี่ย คืออาจจะยากนิดนึงอาจจะจัดยากนิดนึงนะครับโอเคไปสุดท้ายไปที่ก๊อตคินะครับก็จะเห็นว่ามีตัวละครอย่าง Transforming Vegito นะครับ Vegito Blue เนาะอันนี้ก็คือ perfect match เลยนะครับตรงเด๊ะๆนะฮะเพราะว่าตัวนี้คือเน้นไปทางระยะไกลอยู่แล้วนะครับเบจิโต้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเล่นได้ทั้งทีมประชิดทีมไกลก็เหอะแต่ว่าเขาเป็นค่อนข้างถนัดไปทางการ์ดเหลืองการ์ดเหลืองแรงมากนะครับ ตัวนี้คือเอาไปคู่กันคือดีมากๆนะครับ และส่วนอีกตัวหนึ่งที่ตรงมากๆก็ต้องรอเซนไคแหละก็คือเลฟ UI เหมือนเคยส่วนที่ไม่ตรงเลย CBT เป็นการ์ดแดงเนี่ยแต่เล่นด้วยกันได้ก็จะมีเนี่ย MUI แน่นอนเล่นด้วยกันได้ตลอดอยู่แล้วอย่างที่ผมบอกไปนะครับมีก็อดโกคูมี UL โรเซ่มี โกคูแบ็กเหลืองนะครับก็พวกเนี้ยใช้ด้วยกันได้แต่ไม่ตรงมากนะครับโอเคก็จะเรียบร้อยไปในส่วนของเรื่องการจัดทีมนะครับแน่นอนว่าที่ผมพูดไปแต่ละตัวเนี่ยก็คือตัวที่ลงสนามนะครับทุกคนส่วนเรื่องตัว sup เนี่ยเราก็เน้น CBT ที่ตรงกับตัวละครไปนะครับถ้าเป็นโกคูก็หาพวก Strike Tag หา buff เซนไคอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้แล้วแต่ทีมอยู่แล้วแล้วแต่ ID แต่ละคนว่ามีนะครับ ส่วนบูอีโวก็เน้นเรื่องของ Blast Attack ไปนะครับแค่นั้นเอง โอเค แล้วเราก็มาถึงเรื่องการจัด Equipment นะครับ อย่างแรกที่สุดเนี่ยการจัด Equipment คือเราต้องคำนึงไว้ 2-3 อย่างเหมือนเคยนะทุกคนก็คือตัวนี้โกคูนะเป็นตัวระยะประชิด ซึ่ง stat ที่สำคัญที่สุดของตัวระยะประชิดก็คือ Base Strike Attack กับ Pure Strike Attack ใช่ไหมทุกคน Pure คืออะไรเอาง่ายๆ Pure เนี่ยก็คือที่มันเขียนว่า Strike Attack เฉยๆไม่ได้เขียน Base ข้างหน้า Pure Stat เนี่ยที่ผมมักจะพูดบ่อยๆ มันก็คือเป็นตัวคูณที่หลังอีกที ซึ่งมันไอตัวเลขเนี้ยมันเยอะมันก็จะทำให้ damage เนี่ยมันเพิ่มมาเยอะมากๆทุกคนดังนั้น Pure Stat เนี่ยค่อนข้างจะสำคัญกว่า แต่ Pure Stat เนี่ยมันจะขาดตัวเลข Base Strike Attack ที่สูงไม่ได้ทุกคนถ้า Base Strike Attack สูงเนี่ยมันก็จะไปด้วยกันเอาง่ายๆ คือไอ้2 stat เนี่ยมันควรจะ สูงในระดับเดียวกัน ก็คือ Equipment เนี่ยควรจะมีทั้ง 2 อย่างเนี่ยจะทำให้ damage เนี่ยไปได้สูงที่สุดนะครับส่วนอีกส่วนหนึ่งของ Equipment ที่สำคัญมากๆก็คือเรื่อง HP นะครับ การเพิ่มเลือดเนี่ยยังไงก็สำคัญอยู่แล้วนะฮะแต่ผมจะบอกว่าในกรณีของ MUI Goku เนี่ยเรื่องของ Defense ต่างๆเนี่ยไม่ค่อยมีความจำเป็นกับตัวเขาสักเท่าไหร่ เพราะว่าคือเขามีเรื่องรับมือในการตั้งรับของเขาดีมากๆอยู่แล้วก็คือ มันหลบอะทุกคน <laughs> มันหลบแทบจะหมดอยู่แล้วนะฮะ ส่วนเวลาถ้าโดนโจมตีจริงๆ มันก็มีการเพิ่ม cost ศัตรูให้หยุด combo นะครับก็เป็นตัวที่เอาตัวรอดในเรื่อง defense ค่อนข้างดีอยู่แล้ว ดังนั้นเราดันเรื่อง damage ไปให้สุดเลยจะดีมากๆนะครับไปเริ่มดูที่ Equipment กันเลยนะฮะ โดย Equipment เนี่ยผมจะแนะนำอันที่ดีๆแล้วกันนะครับที่ผมคิดว่าโอเคเหมาะที่จะเอาไปใช้ แน่นอน Jiren Unranking ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีมากๆนะครับเหมือนเคยเนาะสำหรับใครที่ไม่มีoption อื่นจริงๆนะครับต้องการเพิ่ม base strike attack ต่างๆเนี่ยก็คือสูงมากๆนะครับ แล้วก็จะมีอันที่เป็นรูปโกคูอันนี้นะครับ จะมีการเพิ่ม damage การ์ดฟ้ากับ Strike Attack ถึง 35%เลย อันนี้ก็เป็น option หนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีอันที่เป็นรูปจีเลนอันนี้คืออันที่ดีมากๆนะครับ ที่ผมแนะนำเลยก็มีเพิ่ม damage การ์ดฟ้าเพิ่มมี Strike Attack แบบ base ด้วย แล้วก็มี pure ด้วย คือเพิ่มทั้ง 2 อย่างคู่กันในอันเดียวเนี่ยคือค่อนข้างดีพอสมควรนะครับ แถมมีเพิ่ม damage การ์ดฟ้าที่ perfect มากๆด้วย ต่อมาก็จะเป็นอย่างอันนี้นะครับ เราเล่นทรง Family ล้วนเนี่ยใช้อันนี้ได้นะครับ ก็จะมี Pure Strike Attack แต่แค่ติดแค่ว่า base เนี่ยมันตรง Defense ไปหมดเลยก็อาจจะ ไม่ได้แรงมากนะครับ แต่ได้เรื่อง pure ที่เลขสูงอยู่นะครับ แล้วก็จะมีอันนี้นะครับคาเมฮาเมฮานะฮะ อันนี้คือตรงถ้ามีเพื่อนร่วมทีมอีกหนึ่งคนนะ ไม่ใช่ตัวเองนะครับเป็นคนที่เป็น God Ki หรือเป็น movie เนี่ย ก็เอาง่ายๆเหมือน God Goku อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราใส่ไปนี่คือค่อนข้างดีมากๆ ทุกคนจะเห็นว่ามีการเพิ่ม base strike attack ไม่พอ pure strike attack อีก 12%อันนี้คือ Equipment ที่จะเรียกได้ว่าถ้าเราเอาพวกตัวละคร God Goku ไปเนี่ย ก็คืออย่าลืมติดไปทุกคนอันนี้ดีมากๆนะครับ ต่อมาก็แน่นอนเราพูดถึง God Goku ไปแล้ว เราจะไม่พูดถึง Equipment นี้อีกอันก็ไม่ได้ อันนี้ก็คือถ้ามีเพื่อนร่วมทีมเป็น God Goku ได้เลือด แต่ว่า Base Stat เนี่ยจะเป็น Defense ทั้งคู่อันนี้ก็ไม่ค่อยจะ perfect สักเท่าไหร่ แต่ว่าแน่นอนว่ามี Pure Strike Attack กับ Blast Attack ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือ God Goku ไปด้วย จะเห็นได้ว่าเนี่ยคือเพื่อนร่วมทีม God Goku เนี่ยค่อนข้างสำคัญกับ MUI มากๆนะครับ เพราะตัวเลือก Equipment เนี่ยมันจะ ทำให้สามารถเลือก Equipment ที่ดีมากๆหลายอันได้นะครับ ทั้งอันที่เป็นรูปโกจิต้าบลูกับรูป God Goku เนาะต่อมาก็จะเป็น Equipment Awaken อันล่าสุดเลยของเกมนะครับ ก็อันนี้อันที่เป็นรูปบีรุสเนี่ยดีมากๆนะครับทุกคนก็แน่นอนสล็อต1เนี่ย Strike Attack Base นะฮะทุกคนแล้วไม่พอมีสล็อต2อีกรวมกันนี่คือ 38%แล้วนะทุกคน แล้วไม่พอมี damage การ์ดฟ้าอีก 10%มี Strike Attack pure อีก อันนี้คือเรียกได้ว่า น่าจะเป็นอันที่ต้องติดไว้เลยสำหรับ MUI ทุกคน Perfect Match อันนี้ต้องมีแน่นอนนะครับ ถ้าทำมาได้ทำเลยนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะในช่วงโบนันซ่านี้ด้วยแล้วนะครับทำ Equipment ง่ายขึ้นเนี่ยนะฮะต่อมาก็จะเป็นอันนี้นะครับ อันที่เป็นรูปสมาสื่อเนี่ย อันนี้ก็พอใช้ได้ในระดับหนึ่งทุกคนจะเห็นได้ว่าสล็อต3เนี่ยอาจจะทำยากนิดนึง แล้วก็มันมีเงื่อนไขขอเพื่อนร่วมทีมเป็น Fusion Warrior เนี่ย แต่ถ้ามีตอบโจทย์ตรงนี้ได้เราเล่นกับเบจิโต้บูหรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็คือใส่เนี่ยคือ perfect พยายามไปรีให้ได้เป็นอันล่างนี้นะครับ Strike Attack เนาะแล้วก็ Base Stat ก็เป็น Strike Attack อันนี้คือถ้าทำได้นะทุกคนแต่มันก็ยากนิดนึงนะครับ ถือว่าอันนี้ดีมากๆอีกอันหนึ่งเลย ต่อมาก็จะเป็น Equipment ที่ทำง่ายนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ PVP อยู่แล้วเนาะก็อันนี้ก็เป็น Equipment PVP ซีซั่นล่าสุด stat เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันเพิ่ม damage การ์ดฟ้า 15%เพิ่มเลือด 10%ไอ้คือไอ้พวกเนี้ยมันแบบมันเป็นพื้นๆอยู่แล้วที่ดีมากๆ ใช่ไหมทุกคน แต่ตรงเนี้ยผมต้องแนะนำนิดนึงคือแน่นอนทั้งอันเนี้ยดีหมดแหละสล็อต3ก็คือมี Strike กับ Blast Attack pure 10%เนี่ย แล้วก็มี Health Restoration 15%เนี่ยดีอยู่แล้ว แต่ว่าอันเนี้ยทุกคนผมเน้นย้ำนิดนึงสำหรับใครที่ดาวน้อยนะถ้าใส่อันนี้เฉยๆอะแล้วเราไม่มีเรื่องของ Base Stat Strike เนี่ยอาจจะไม่แรงมากนะครับ พยายามใส่ Strike Attack เสริมไปด้วยในช่อง 2 ช่อง 3 ถ้าจะใส่อันนี้ แต่ก็เป็นอันตัวเลือกที่ดีมากๆ เช่นเคย ส่วนตัวเลือกอีกอันหนึ่งก็คืออันนี้นะครับ Explosive Clash นะครับ อันนี้จะเห็นว่าสล็อต3เนี่ยดีมากๆนะครับ เพราะว่ามีคือมันสุ่มแหละนะครับ ถ้าเป็น Strike Attack เนี่ยก็คือได้ Base Strike Attack 12%แล้วก็ได้ pure นะครับ 12%อันนี้คือเงื่อนไขคือใส่ได้เลยเพราะว่าโกคูเนี่ยตรงทั้งคู่อยู่แล้วนะครับ perfect อยู่แล้ว และสำหรับใครที่อยากได้ base stat เยอะๆ อันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ จะมี base strike attack แล้วก็มี base strike attack อีกช่องหนึ่งแล้วก็มีเลือดด้วยนะครับ ก็ตามนี้นะฮะ จะประมาณนี้นะครับสำหรับฝั่งโกคูนะครับ ก็ย้ำอีกทีสิ่ง stat สำคัญสำคัญก็พวก strike attack pure base strike เลือดการ์ดฟ้าเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับโกคูไปต่อกันที่ฝั่งเบจิต้ากันบ้างครับผม แน่นอนว่าเบจิต้าก็จะต่างจากโกคูอย่างเห็นได้ชัดตรงที่เป็นตัวระยะไกลนะครับ ดังนั้นเนี่ย stat ที่สำคัญของเขาก็จะเป็นเรื่องของ Blast Attack Pure แล้วก็ Base Blast Attack การ์ดฟ้าเนี่ยอาจจะไม่ได้สำคัญเท่าฝั่งโกคูเพราะตัวนี้เน้น combo ใช่ไหมทุกคน เลือดเนี่ยก็ค่อนข้างใช้ได้นะครับ ตัวอย่างเบจิต้าเนี่ยเราสามารถ ไปให้ชัดเจนได้ว่าเราจะรับหน่อย หรือเอาให้ damage เยอะหน่อยอะไรเงี้ยแต่ผมจะแนะนำทั้งคู่แล้วกัน ส่วนตัวของผมเนี่ยมองว่าไปแนวรุกน่ะดีที่สุดนะครับสำหรับตัวนี้เนาะก็แน่นอนดังนั้นเราก็เน้น Blast Attack Pure แล้วก็ Base Blast Attack เลือดเนี่ยสำคัญทุกตัวอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องพูดถึงเนาะก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ แน่นอนว่าก็จะเป็น Equipment Ranking ของตัวระยะไกลนะครับคาเมไม่50 เท่า อันนี้ก็จะเป็น Blast Attack ทั้งหลายเนี่ยดีอยู่แล้วนะฮะแล้วก็จะมีอันนี้อันที่พิเศษสำหรับเราเล่น Vegeta Clan ล้วนนะครับ อันเนี้ย คือจะค่อนข้างไปทางถึกนิดนึงทุกคนแต่จะมีเนี่ย Strike Attack Pure ให้ แล้วก็ Blast Attack Pure ให้ถ้า Vegeta Clan 3 ตัวมีเพิ่ม damage การ์ดฟ้าด้วย อันนี้ก็พอใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้อันที่เป็นตัวเลือกเรื่องเพิ่ม Base Blast Attack นะครับทุกคนจะเห็นว่า 35%เนี่ยค่อนข้างเยอะ แล้วก็ Defense ทั้งคู่อีก 22%เนี่ย อันนี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีมากๆสำหรับเบจิต้านะครับแล้วในกรณีที่เราเล่น God คีมีเพื่อนร่วมทีมเป็น God โกคูทุกคนเหมือนกับฝั่งโกคูเลย อันนี้ก็ใช้ได้เช่นเคย และก็ยอดเยี่ยมมากๆเหมือนเคยด้วยนะครับ อันนี้เนาะ แล้วก็แน่นอนอีกอันนึงเหมือนเคยนะ God โกคูเป็นเพื่อนร่วมทีมก็ใส่นี้ได้อีกอันด้วยนะครับ Perfect ทั้งคู่นะทุกคนนะไอ้รูปเบจิโตบูไม่ใช่โกจิต้าบลูกับ God โกคูนะครับ แล้วก็จะมี นะครับอันนี้เฉพาะค่อนข้างดีมากๆสำหรับเบจิต้าแหละนะครับ ก็ ถ้ามีเพื่อนร่วมทีมนะครับเป็น God คิกับเบจิต้า Clan นะครับเลือกอันใดอันหนึ่งเนาะอันนี้เราก็เลือกอันที่เป็น Blast Attack นะครับให้ออกอันนี้ ซึ่ง God คีเนี่ยตอบโจทย์โดยเบจิต้าเองอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ ค่อนข้างที่จะสำคัญเรียกว่ามีได้เนี่ยคือดีมากๆเลยนะครับสำหรับเบจิต้าเนาะและอีกอันหนึ่งที่ดีมากๆสำหรับเบจิต้านะครับทุกคนก็คืออันนี้อันที่เป็นรูปนัปปะเบจิต้าโยนนัปปะเนี่ยนะครับอันนี้คือมี Blast มี Base Blast Attack อยู่แล้ว ไม่พอมี Strike กับ Blast Pure ขอแค่มีเพื่อนร่วมทีมอย่างน้อยไม่เบจิต้าก็นับปะเรามีเบจิต้าอยู่แล้ว ดังนั้นก็ perfect นะครับ อันนี้ก็ดีเยี่ยมมาก ๆ เลยนะครับ อีกอันหนึ่งและแน่นอนในส่วนของ Equipment PVP เนี่ยก็ยังไงก็ใช้ได้เหมือนเคยนะครับ เพราะว่า มันกลางมากๆนะทุกคนมันถือว่ามันดีสำหรับทุกคน อันนี้คือต้องบอกเลยว่าใส่ได้ทุกตัวเลยนะ 4 ตัวใหม่นะครับทุกคนแคปเบเคลคอลิฟาเบจิต้าโกคูเนี่ยใส่ได้หมดเลยนะครับ อันนี้เพราะว่ามันขอไซย่านะครับและก็แน่นอนนะครับ อันซามาสึอันนี้ก็ใช้ได้อีกเหมือนเคยนะครับ เพราะว่ามันเลือกได้ไงทุกคนจะเห็นว่ามันมีให้เราเลือกว่าไม่ blast attack ก็เป็น strike attack ใช่ไหมดังนั้นในอันที่มันเลือกได้อย่างเงี้ยใช้ได้อยู่แล้วนะครับ แต่เพื่อนร่วมทีมเป็น Fusion Warrior นะครับ ระวังกันนิดนึงเนาะถ้าไม่มีเนี่ยคือขาดตรงนี้ก็คือค่อนข้างที่จะดูธรรมดาลงมากๆเลยนะครับ ส่วนถ้าอยากไปทางถึกให้เบจิต้านิดนึงทุกคน option นี้ดีที่สุดแล้วนะครับ จะถ้าสมมุติว่าเราเล่นมีเพื่อนร่วมทีมเป็น Universe Rep อีกตัวในทีมเนี่ยจะได้เรื่องของStrike Defense Blast Defense Pure เนี่ย 15%เลย ไม่พอมีเริ่มเพิ่มของ Base Strike Attack Blast Attack ด้วย แล้วก็มี base strike attack base strike defense ด้วย อันนี้เป็น Equipment สำหรับใครที่อยากทำตัวละครนั้นไหนๆก็ตามให้ถึกขึ้นเนี่ยของฝั่งที่มีเพื่อนร่วมทีมเป็น Universe Left และใส่ได้เนี่ยก็คืออันนี้คือ perfect มากๆนะครับในเรื่องเพิ่มความถึกสายแคปเบเคลคอลิฟาทั้งหลายเนี่ยถือว่าช่วยได้มาก อันนี้ก็คือ Equipment Co-op นั่นเองนะครับส่วนในการสำหรับเพิ่มความถึกนะฮะอันนี้เพิ่มความถึกล้วนๆนะฮะถ้าอยากให้ สักตัวหนึ่งอ่ะไอพวกเคลคอลิฟาแคปเบเนี่ยอยากให้ถึกขึ้น หรือว่าเบจิต้าตัวนี้ก็ได้อยากให้ถึกขึ้นเนี่ยก็ใส่นี้เลยนะครับทุกคนถึกโคตรๆนะฮะส่วนอันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับสำหรับเพิ่ม base blast attack แล้วก็เลือดเนี่ยอันนี้คือดีมากๆนะครับรวมกันแล้วนะคือ 30% นะฮะแล้วก็มีเพิ่มเลือดอีก 10%อีกมี base strike ด้วยนะครับก็ รวมๆดีอ่ะรวมๆถือว่า base stat ทั้งหลายใครดาวต่ำก็ใช้อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับรวมถึงอันนี้ตัวนี้ก็เป็นอีก option หนึ่งที่เพิ่ม base stat ทั้งหลายเนี่ยได้ดีมากๆนะครับโอเคครับนั่นก็คือทั้งหมดแหละนะครับสำหรับเบจิต้าเนาะผมคิดว่าดีไปแล้วนะครับทุกคนมันก็มีอันเล็กๆน้อยๆที่มันพอจะใช้แทนกันได้ทุกคนแต่ก็ตามที่ผมบอกแหละนะครับเราเลือกอันที่ค่อนข้างที่จะตรง stat ที่ผมแนะนำไปนะครับอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยอันนี้ก็ใช้ได้เบจิต้าเนี่ยนะครับเพิ่ม base blast attack ทั้งหลายเพิ่มเลือดอีกนะครับของจิเลนก็ถือว่าดีมากๆจะเห็นได้ว่าคือตัวเลือกก็ค่อนข้างที่จะมีเยอะแยะพอสมควรนะครับทั้งเบจิต้าและโกคูโดยเฉพาะฝั่งโกคูอาจจะเยอะกว่านิดหน่อยทั้งปีก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะทั้งการจัดทีมและก็จัด Equipment สำหรับโกคู MUI รวมถึง Blue Evolution Vegeta นั่นเองนะครับ2ตัวละคร LF ล่าสุดของ part 1อันยิ่งใหญ่ 7 ปีของเรานะครับก็หวังว่าทุกคนจะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไปนะครับก่อนที่จะไปอย่าลืมกดไลค์นะครับและใครที่ไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม เจอกันนะครับ